เช็คนะคะ เจ็บไหมคะ
ไปเลย
ฮะ
ไปเลยไปเลย
ไม่ อันนี้เจ็บไหมคะ
ตรงนี้เหรอ มันจิ๊ดจิ๊ดอะ
จิจิ อันนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
อันนี้เจ็บไหมคะ
อืม
อันนี้เจ็บไหมคะ
โอ้
จะมีข้างหน้านะ มันน่าจะมีแทงมา แต่ตรงนี้เห็นรอยของหนองนะคะ
ครับ
มีหนองมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ หนอง พร้อมไหมคะ ทานข้าวมาหรือยังคะ เป็นมาตั้งแต่สงกรานต์เหรอคะ อยู่กับอันนี้ตั้งแต่สงกรานต์เลยเหรอคะ โอ
ตอนมัน้หักแล้วมันยังไม่เจ็บ
อ๋อ
นี่แหละมันเพิ่งมาเจ็บช่วงเดือนเนี้ย
นิดนึงนะคะ ไม่จำเป็นต้องทนถึง ขนาดนั้นนะคะ เจ็บก็มาได้เลย เห็นไหมข้างในอ่ะ มันมีแทงมาจน มีซึมซึมอยู่ข้างในแล้วค่ะ ทั้งเลือดทั้งหนอง เดี๋ยวหญิงล้างแผลให้นะ แล้วเวลาใส่รองเท้าไม่เจ็บอะคะ
อืมเวลาถ้าเดินแบบว่า ลงนี่ก็เจ็บขึ้นมาไง
เจ็บขึ้นมาตอนเดิน
ใช่
แล้วเราแก้ปัญหายังไงคะ ไม่เดิน
ก็ ก็เดินแบบ
อ๋อ เราก็เดินแบบยกยกเอาใช่ไหมคะ
อะไร
โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวทำแผลให้ค่ะ